สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่าน บทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สมโภชพระจิตเจ้านะครับแต่เดิมเราพูดว่าสมโภชพระจิตเจ้าเสด็จลงมา ปัจจุบันนี้เราไม่พูดว่าเสด็จลงมาเสด็จขึ้นไปเสด็จที่ไหนเพราะว่าการจะไปชี้ทิศทาง แด่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ถูกต้องพระองค์ทรงประทับอยู่ทุกหนทุกแห่งเพราะฉะนั้นเราจึงใช้คำว่าสมโภชพระจิตเจ้านะครับและแท้ที่จริงพระจิตเจ้าก็ทรงงานทรงพระภารกิจกับพระเยซูเจ้ากับพระบิดาตั้งแต่สร้างโลกแล้วนะครับไม่ใช่ว่าพระจิตจะเริ่มทำงานตอนที่พระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์แต่แน่นอนเราอยู่ในโลกนี้เราเป็นคนเรายังต้องใช้นาฬิกาเราต้องนับวันเวลาเราก็ถือว่าพอพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ก็เป็นช่วงเวลาที่พระจิต เป็นของประทานเป็นของขวัญที่พระเยซูเจ้าประทานแก่เราแต่ที่ไหนได้พระจิตก็อยู่กับเรามาตั้งแต่สร้างโลกจักรวาลแล้วนะครับ ของฝากนั้นยิ่งใหญ่คือองค์พระจิตเจ้าผู้เสด็จมาประทับอยู่ในจิตวิญญาณเพื่อประทานพระคุณแก่การเป็นบุตรของพระเจ้า และพระคุณแห่งการทำเครื่องหมายอัศจรรย์ ในการรับใช้พระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ เราอยากรู้จักพระจิตเจ้าเราต้องอ่านหนังสือกิจการอัครสาวก นักบุญลูกาเขียนหนังสือเล่มนี้เป็นตอนต่อหรือภาคสองของพระวรสารของนักบุญลูกา บทพระวรสารนักบุญลูกาเล่มหนึ่งภาคสองก็คือหนังสือกิจการอัครสาวกใครอยากรู้จักพระจิตเจ้า ก็ต้องอ่านหนังสือกิจการอัครสาวก เพราะ หนังสือกิจการอัครสาวกเล่าถึงยุคของพระจิตเจ้าและพระจิตที่ประทับอยู่ในชีวิตของบรรดาอัครสาวกนะครับ นักพระคัมภีร์เรียกหนังสือกิจการอัครสาวกว่าพระวรสารแห่งพระจิตเจ้า หนังสือเล่มนี้จะกล่าวถึงนักบุญเปาโลออกแพร่ธรรม ตั้งแต่บทที่ 13 จนถึงบทที่ 28 จบเล่มเลยนะครับบทที่1ถึง12 เล่าบทบาทของเปโตร พอ 13 ถึง 28 นี่เล่าบทบาทของเปาโล แต่ทั้งสองภาคเนี่ยเต็มไปด้วยพลังของพระจิตเจ้า เปาโลเป็นผู้อธิบายพระจิตเจ้าในชีวิตคริสตชนชัดเจนมากนะครับนักบุญเปาโลอธิบายว่าคริสตชนเปลี่ยนไปตอนไหนนะครับเรารับศีลล้างบาปแล้วเราเปลี่ยนไปตอนไหน ก็ตอนที่เขารับศีลล้างบาป เพราะในศีลล้างบาปคริสตชนจะได้รับการประทับตราลงในวิญญาณ ตรานั้นคือพระจิตเจ้าคือพระจิตจะมาสวมใส่ในชีวิตเราแล้วไม่ลบเลือนอีกเลยนะครับ ตรานั้นคือพระจิตเจ้าเสด็จมาประทับในจิตวิญญาณของผู้นั้นทำให้เขาเป็นคนใหม่ เป็นคนที่ได้รับตราประทับมัดจำเข้าสู่สวรรค์หรือชีวิตนิรันดร บางครั้งพ่อก็อยากจะอธิบายว่าพระจิตคือวิญญาณของพระ เรารับศีลล้างบาปเรามีวิญญาณเดียวกันกับพระแต่ปรากฏว่าพระจิตเจ้าเป็นมากกว่าวิญญาณเป็นพระอีก บุคคลหนึ่งพระบุคคลหนึ่งเลยนะครับ เป็นคนที่ได้รับการประทับตรามัดจำเข้าสู่สวรรค์หรือชีวิตนิรันดรตราประทับนี้คล้ายๆประกาศว่าเขาผู้นั้นเป็นของพระคริสตเจ้า เป็นลูกของพระเป็นเจ้า ในเรื่องนี้คริสตชนยุคแรกชัดเจนมาก หนังสือกิจการอัครสาวกนะครับครึ่งแรกบทที่1ถึง12เล่าเรื่องนักบุญเปโตรและอัครสาวกทั้ง12ของพระเยซูเจ้า ดำเนินการแพร่ธรรมอย่างไรนะครับนักบุญเปโตรและอัครสาวกก็รู้ถึงผลของพระจิตเจ้าอย่างซาบซึ้งพวกเขารู้เลยอัครสาวก12คนออกไปแพร่ธรรมเนี่ยเขารู้เลยว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นผลของพระจิตที่ประทับในชีวิตเขานะครับ หนังสือกิจการอัครสาวกเล่าฉากที่พระจิตเจ้าเสด็จลงมายังอัครสาวก ไว้ในบทที่2ตอนต้นของหนังสือที่เราอ่านกันในวันนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราวันนี้เราไปวัดนะครับบทอ่านจะเอามาจากหนังสือกิจการอัครสาวกเล่าตอนที่พระจิต มาประทับในชีวิตของอัครสาวกนะครับ บรรดาอัครสาวกต้องเล่าฉากนี้เพราะจากจุดนี้เป็นต้นไปหมายถึงพวกเขาจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่กล้าหาญมีพระพรพิเศษในการทำเครื่องหมายอัศจรรย์มีความสามารถในการพูด เทศสอน ใครอ่านหนังสือกิจการอัครสาวกอย่างตั้งใจก็จะจับได้ว่ามีการเน้นถึงพลังของพระจิตเจ้าตลอดเวลา คนที่มาจากดินแดนต่างๆรอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่มามุงดูอยู่รอบบ้านที่อัครสาวกได้รับพระจิตเจ้านั้นเป็นใครกัน บทอ่านที่หนึ่งในวันนี้ฉากที่พระจิตเจ้ามาประทับในบรรดาอัครสาวกแล้วเปโตรก็ออกไปยืนที่เฉลียงเปิดประตูห้องชั้นบน นะกลัวชาวยิวปิดอยู่พอรับพระจิตกล้าหาญเปิดประตูออกไปแล้วก็ยืนเทศตรงระเบียงนะครับเขาเรียกเฉลียงมองลงไปข้างล่างคนมามุงเต็มเลยแล้วก็ฟังเปโตรอย่างตั้งใจ แล้วบทอ่านที่เราอ่านกันในพิธีมิสซาเช้าวันนี้บอกว่าคนเหล่านี้ชาวปาเทียชาวมีเดียชาวเอลามชาวเมโสโปเตเมีย มาจาก เกาะไซปรัสนะครับพอนทัสฟรีเจียปัมฟิเลีย โอ้มาจากหลายที่เลยครับเขาบอกว่า คนเหล่านี้ มามุงดูรอบบ้านอัครสาวก ที่กำลังได้รับพระจิตเจ้าคนเหล่านี้เป็นใครนะครับ พวกเขาเป็นชาวยิวที่อพยพไปทำมาหากินอยู่ยังดินแดนต่างๆทั่วโลก หรือในประวัติศาสตร์บรรพบุรุษของชาวยิวเหล่านี้ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยยังดินแดนอื่น หนีตายไปปักหลักยังประเทศอื่นแต่เป็นคนยิว บางทีก็ไปทำมาหากินเพราะว่าบ้านเขาเป็นทะเลทราย ที่ทำกินไม่พอไปหาที่ทำกินใหม่ๆที่ไหนมีเมืองท่าทำมาหากินได้ก็ย้ายไป พอเทศกาลเปนเตกอสนะครับของชาวยิวนะครับฉลอง50วันหลังจาก ฉลองปัสกาก็มีฉลองเปนเตกอสก็มาฉลองกันที่กรุงเยรูซาเล็ม คำอธิบายแรกก็คือเขาเป็นลูกหลานของพวกชาวยิวที่ก่อนหน้านี้แตกฉานซ่านเซนกระจายกันไป เขาบอกว่าคนเหล่านี้วันปัสกาเดินกลับมาฉลองเดินทางกลับมาฉลองที่พระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อถวายเครื่องบูชาตามธรรมบัญญัติของโมเสส แต่ฉลองของชาวยิวพอวันปัสกานับไปอีก50วัน จะมีวันฉลองอีกวันหนึ่งเรียกว่าเปนเทคอสเตนะครับเปนเทคอสเป็นภาษากรีกนะครับแปลว่า50เปนเทคอสเตแปลว่าการมาถึงของ 50เพราะฉะนั้นนับไป50วันเปนเทคอส แปลเป็นภาษากรีกว่า50พวกเขานับสัปดาห์จากวันปัสกาไป7สัปดาห์7 7 49พอวันที่50เขาก็ฉลองสิ้นสุดวันเก็บเกี่ยวพืชผลแรก ชาวยิวที่เดินทางมาจากที่ต่างๆทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเพื่อฉลองปัสกา เขาจะรีบกลับบ้านไปทำไมกว่าจะเดินเรือมาโอ้โหล่องลอยอยู่ในทะเลตั้งหลายเดือน ฉลองปัสกาแล้วอีก50วันเองมีฉลองเปนเตกอสเขาก็อยู่ต่อนะครับเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เขาก็อยู่ต่อ กว่าจะเดินเรือมากรุงเยรูซาเล็มก็กินเวลานานเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือน เดี๋ยวเราจะมาอ่านชื่อคนเหล่านี้เป็นชาวอะไรกันบ้างเดี๋ยวพบกันช่วงที่2ครับ แน่นอนครับเป็นลูกหลานชาวยิวที่ไปทำมาหากินแตกฉานซ่านเซ็นอยู่ทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แต่ในขณะเดียวกันก็มีชาวต่างชาติจริงๆที่ไม่ใช่ชาวยิวเพราะว่าชาวยิวเขาค้าขายเก่งนะครับวันฉลองคนก็เอาของมาขาย คนก็มาเที่ยวตามเทศกาลงานต่างๆเพราะฉะนั้นคนต่างศาสนาก็มีนะครับไม่ใช่ลูกหลานของชาวยิวอย่างเดียวนะครับปัสกานับไปอีก50วันฉลองเพนเทคอสแต่นี่เรามาอ่านชื่อ คนที่มาจากดินแดนต่างๆเหล่านั้นรอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เราชาวปาเทีย ชาวมีเดียชาวเอลาม บางคนอาศัยอยู่ในเขตเมโสโปเตเมียแคว้นยูเดียแคว้นคัปปาโดเซียแคว้นพอนทัสแคว้นอาเซียแคว้นฟรีเจียและแคว้นปัมฟีเลีย บางคนมาจากอียิปต์ และเขตของประเทศลิเบีย รอบๆเมืองไซรีน บางคนมาจากกรุงโรมทั้งชาวยิวและผู้กลับใจเข้านับถือลัทธิยิว บางคนเป็นชาวเกาะครีตและชาวอาหรับ พวกเราได้ยินคนเหล่านี้ประกาศกิจการยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเป็นภาษาของเรา คนเหล่านี้ประกาศกิจการของพระเจ้าก็คือเปโตรที่ยืนเทศอยู่เป็นภาษาของเราโอ้เขามาจากดินแดนต่างๆเยอะแยะเลยอะแต่เขาบอกว่าที่คนเหล่านี้ประกาศกิจการต่างๆของพระเจ้าแต่เขาฟังเป็นภาษาของเขาเขารู้เรื่อง นี่คือผลยิ่งใหญ่ของพระจิตที่ทำให้เปโตรเทศ และผู้คนฟังแล้วเข้าใจ ทำให้ผู้คนฟังแล้วซาบซึ้งเปิดดวงใจของคนเหล่านี้ที่มาจากที่ต่างๆพระจิตเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงอัครสาวกให้มีความกล้าหาญ เปโตรเปิดประตูห้องชั้นบนที่ปิดอยู่เพราะกลัวชาวยิวจะจับ พวกเขาไปส่งทางการโรมันแบบจับพระอาจารย์ และเริ่มเทศแก่ชาวยิวที่มาจากเมืองต่างๆทั่วโลกเหล่านี้ พระจิตเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงจิตใจของผู้ฟังคือชาวยิวที่มาจากดินแดนต่างๆให้ฟังนักบุญเปโตรแล้วเข้าใจ เปโตรพูดภาษาอาราเมอิกสำเนียงพื้นบ้านของชาวกาลิลี แต่ชาวยิวที่มาจากที่อื่นฟังแล้วเข้าใจ ชาวยิวเหล่านี้บางคนโตที่ดินแดนอื่นจนพูดภาษายิวไม่เป็นแล้วแต่กลับเข้าใจสิ่งที่เปโตรเทศ นี่ก็เป็นผลของพระจิตเจ้า คนเราบางทีอาจไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูดออกมาทุกคำดอก แต่ฟังน้ำเสียงมองดูใบหน้าและแววตาก็รู้ได้ว่าเรื่องที่เขาพูดอยู่นั้นสำคัญแค่ไหน แต่พระจิตเจ้าทรงดลใจให้เขาเข้าใจซาบซึ้งในจิตใจ อัครสาวกรวมตัวกันอยู่ในบ้านที่เคยรับประทานอาหารค่ำมื้อสุดท้ายกับพระเยซูเจ้า ซึ่งตั้งอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม ผู้คนมาไหว้พระที่กรุงเยรูซาเล็ม แต่ทำไมคนเหล่านี้จึงมามุงดูอยู่รอบบ้านหลังนี้ ก็เพราะขณะที่พระจิตเจ้าเสด็จลงมายังอัครสาวก บ้านที่พวกเขาชุมนุมกันหลังนี้มีปรากฏการณ์เหมือนเสียงลมพัดแรงกล้า ประชาชนได้ยินเสียงนี้จึงมาชุมนุมกันเป็นจำนวนมาก นอกจากชาวยิวพ้นทะเลที่กลับมายังกรุงเยรูซาเล็มพบเห็นเหตุการณ์นี้ ยังมีชาวต่างชาติที่มาค้าขาย มาร่วมงานฉลองเพราะมีเทศกาลฉลองย่อมมีกำลังซื้อสินค้าต่างๆชาวต่างชาติที่มาเที่ยวงานฉลองมาค้าขาย คนเหล่านี้คงได้รับผลจากพระจิตเจ้าเมื่อฟังเปโตรแล้ว ก็เข้าใจด้วยเช่นเดียวกัน บทอ่านที่หนึ่งวันนี้ต้องการประกาศว่าเมื่อพระจิตเจ้าเสด็จลงมายังอัครสาวก เปโตรก็เริ่มเทศสอน มีผู้คนฟังแล้วกลับใจและขอรับศีลล้างบาป 3,000 คน เช้าวันนั้นที่เปโตรเทศนะครับ ฟังเปโตรแล้วรู้เรื่องแม้เราจะเป็นคนมาจากประเทศต่างๆมีคนขอรับศีลล้างบาป 3,000 คน พระจิตเจ้าเสด็จมาเพื่อเริ่มต้นพระศาสนจักรของพระเยซูเจ้าอย่างเป็นทางการบนโลกในวันนี้นี่เอง อย่างเป็นทางการนะครับพระจิตเสด็จลงมาประทับกับพระศาสนจักรที่เกิดขึ้นบนโลกอย่างเป็นทางการ แต่ไม่เป็นทางการพระจิตก็อยู่กับเรา ตั้งแต่แรกสร้างโลกแล้วนะครับ เราจะเลยมาถึงบทอ่านที่2นะครับ จดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่1นะครับ ดังที่เราอธิบายไปแล้วในตอนต้นนบุญเปาโลเป็นผู้อธิบายความหมายของพระจิตเจ้าในชีวิตคริสตชนได้อย่างชัดเจนนบุญเปาโลเนี่ยเวลาเขาพูดถึงพระจิตเขาพูดชัดเจนมากเลยนะครับ หนังสือกิจการอัครสาวก ท่านอธิบายด้วยการลงมือกระทำคือนักบุญลูกาเวลาจะอธิบายพระจิตเนี่ยเขาอธิบายด้วยการที่อัครสาวกออกไปทำกิจการต่างๆไปเทศสอน ผู้คนกลับใจ นะครับ แล้วก็ มีเครื่องหมายปาฏิหาริย์อัศจรรย์ ตามมาอันนี้คือการที่นักบุญลูกาเขาอธิบายผลของพระจิตเจ้า เช่น รักษาคนง่อยให้เดินได้นะครับเป็นผลของพระจิตในชีวิตของอัครสาวกรักษาคนง่อยให้เดินได้ พระจิตเจ้าตรัสว่าท่านทั้งหลายจงแยกบาราบัสและเซาโลไว้ปฏิบัติภารกิจที่เราเรียกให้เขามาปฏิบัติเถิด เขาลงมือปฏิบัติก็คือ บานาบัสกับเปาโลถูกแยกออกมา แล้วก็ออกไปแพร่ธรรมด้วยกันทั้งคู่นี่คือผลของพระจิตคือมีการกระทำเพราะฉะนั้นคนเขียนหนังสือกิจการอัครสาวกคือนักบุญลูกาเนี่ยเขาเล่าว่าผลของพระจิตส่วนใหญ่เป็นการกระทำ พระจิตเจ้าตรัสว่าท่านทั้งหลายจงแยกบานาบัสและเซาโลไว้ปฏิบัติภารกิจที่เราเรียกให้เขามาปฏิบัติเถิด พระจิตเจ้าทรงห้ามคณะของเปาโลและประกาศ ให้ ไม่ให้ไปประกาศพระวาจาในแคว้นอาเซียนักบุญเปาโลเดินทางนะครับ ไปแคว้นอาเซีย แต่พระจิตเจ้าดลใจบอกไม่ให้ขึ้นไป เดินตรงต่อไปไปจนกระทั่งถึงท่าเรือโตรอัสแล้วข้ามเรือไปฝั่งโน้น อันนี้เป็นผลของพระจิตนักบุญลูกาเชื่อว่าพระจิตห้ามไม่ให้เดินทางไป เขาจึงเดินทางผ่านแคว้นฟีเจียและแคว้นกาลาเทีย มาถึงแคว้นมีเซีย เขาพยายามเข้าไปในแคว้นบีทีเนีย แต่พระจิตของพระเยซูเจ้าไม่ทรงอนุญาตให้เข้าไป เขาจึงเดินทางผ่านแคว้นมีเซียไปถึงเมืองโตรอัสที่พ่อว่าแล้วก็ไปถึงเมืองโตรอัสแล้วก็ข้ามเรือไปฝั่งโน้น มันเหมือนพระจิตเป็นบุคคลหนึ่งแต่อยู่ในใจห้ามอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนี้ ที่เมืองเอเฟซัสเปาโลปกมือเหนือเขาพระจิตก็เสด็จลงมาประทับอยู่ด้วยเขาจึงพูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจและกล่าวคำทำนายคนกลุ่มนี้มีประมาณ12คน เปาโลปลุกคนตายให้กลับคืนชีวิตที่เมืองโตรอัสด้วยพลังของพระจิตเจ้า เดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับ หนังสือกิจการอัครสาวกเล่าบทบาทของพระจิตเจ้าเป็นการกระทำนะครับพระจิตเจ้าทรงห้ามไม่ให้เปาโลไปแพร่ธรรมที่อาเซียที่บีทีเนียให้ตรงไปยังท่าเรือโตรอัส เป็นการกระทำออกมาในชีวิตพระจิตดลใจห้ามเขาไม่ให้ทำอย่างนั้นดลใจให้เขาไปทำอย่างนี้นะครับ ในจดหมายของนักบุญเปาโลนะครับปรากฏว่าไม่เหมือนกัน หนังสือกิจการอัครสาวกลูกาพระจิตเจ้าอยู่ในการกระทำ นะครับ พระจิตเจ้าดลใจให้เขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่นักบุญเปาโล อธิบายพระจิตเป็นเทววิทยา ในจดหมายของท่านท่านอธิบายด้วยภาษาและมีหลายตอนที่เป็นดั่งเทววิทยาเกี่ยวกับพระจิตเจ้า อย่างเช่นในจดหมายถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่งที่เราอ่านกันที่พิธีมิสซาเช้าวันนี้นะครับ ในเมืองโครินธ์มีชาวยิวไม่หวังดีและปองร้ายนักบุญเปาโล ก็ไปสอนว่าเปาโลเทศไม่เก่งสู้อปอลโลไม่ได้อปอลโลเป็นนักเทศที่เข้าไปเทศสอนในเมืองโครินธ์ต่อจากเปาโล หลังจากท่านออกไปแพร่ธรรมที่อื่นแล้ว จึงเกิดการแบ่งแยกเป็นกลุ่มๆกลุ่มที่ยังศรัทธาในตัวนักบุญเปาโลกลุ่มที่ชื่นชมอปอลโลกลุ่มที่ซื่อสัตย์ต่อเคฟัสนะเป็นชื่อเก่าของนักบุญเปโตร ทั้งหมดนี้เป็นผลของการที่ชาวยิวไม่หวังดีมายุยงแตกออกเป็นกลุ่มๆกลุ่มที่ชื่นชมอปอลโลกลุ่มที่ซื่อสัตย์ต่อเคฟัสหรือนักบุญเปโตรนั่นเอง จดหมายฉบับนี้นักบุญเปาโลจึงพยายามอธิบายว่า เราอย่าสร้างความแตกแยก ด้วยการเอามาตรฐานความเก่งในด้านนั้นด้านนี้มาแบ่งแยกเป็นกลุ่มของใคร พระพรมีต่างกัน นั่นก็เพราะเรามีพระจิตเจ้าองค์เดียวกันนะครับ แต่ละคนจึงมีความสามารถแตกต่างกันไป เราทุกคนจึงเปรียบเหมือนอวัยวะส่วนต่างๆของพระวรกายของพระเยซูเจ้า ที่ไม่สามารถบอกได้ว่า แขน สำคัญกว่าขา หรือดวงตา สำคัญกว่าเท้า เราเป็นร่างกายเดียวกันเพราะเรามีพระจิตเจ้าองค์เดียวกันซึ่งรวมเราไว้ให้เป็นพระวรกายของพระคริสตเจ้า ผู้ทรงเป็นศีรษะของพระศาสนจักร ถ้าเธอคิดว่า ดวงตาสำคัญกว่าเท้า เธอก็ลองตัดเท้าเธอทิ้งสิ เพราะฉะนั้นนักบุญเปาโลอธิบายเทววิทยาเรื่องพระจิตเจ้าง่ายๆว่าที่เรามีความสามารถแตกต่างกัน เราต้องชื่นชมกันและกันเพราะนี่เป็นผลของพระจิตเจ้าองค์เดียวกันเรามีพระจิตองค์เดียว คราวนี้เราจะมาพิจารณาบทพระวรสารนะครับ บทพระวรสารนักบุญยอห์นพระเยซูเจ้าทรงเป็นอาจารย์ที่เมตตาเมื่อเสด็จกลับคืนพระชนมชีพก็ประจักษ์มา แก่อัครสาวกทันทีนะครับคิดถึงพวกเขานะครับพระองค์กลับคืนชีพก็มาหาอัครสาวก เมื่อว่าพวกเขาจะได้มีความเชื่อสืบต่อไป แล้วก็มีกำลังใจที่จะเป็นพยานถึงความจริงทั้งปวงที่ได้รับจากอาจารย์นะครับ ความเมตตาแสดงออกเช่นผู้ใหญ่มาเยี่ยมเด็กๆมาประจักษ์มาหาอัครสาวกอยู่ในห้องชั้นบนปิดประตูหน้าต่างกลัวชาวยิวพระเยซูเจ้าประจักษ์มาผู้ใหญ่มาหาเด็กๆครับ ความเมตตาแสดงออกเช่นผู้ใหญ่มาเยี่ยมเด็กๆก็มีของฝากติดไม้ติดมือมาฝากเด็กๆก็ดีใจชื่นชมยินดี แต่ของฝากนั้นยิ่งใหญ่คือองค์พระจิตเจ้า ผู้เสด็จมาประทับอยู่ในจิตวิญญาณ และประทานพระคุณแห่งการเป็นบุตรของพระเจ้า และพระคุณแห่งการทำเครื่องหมายอัศจรรย์เพื่อรับใช้พระเจ้า นี่เป็นของขวัญที่จำเป็นต่อชีวิตในภายหน้า และก่อเกิดผลของการไถ่บาปมนุษย์ของพระเยซูเจ้า เป็นชีวิตนิรันดรที่เกิดขึ้นได้จริงตั้งแต่ในโลกนี้ เหมือนเด็กๆได้รับของฝากจากผู้ใหญ่ ไม่ได้เป็นของเล่นถูกใจชั่วประเดี๋ยวประดาวแต่เป็นเหมือนทุนการศึกษาทุนยังชีพกรมธรรม์มอบที่ดินบ้านเรือนสิทธิต่างๆในสังคมที่จะมีชีวิตต่อไปในภายหน้าตลอดชีวิตของเด็กน้อยนั้นเลยทีเดียว พ่อก็เปรียบเทียบอย่างนี้นะครับพระจิตเจ้านี่เปรียบเหมือนกรมธรรม์ชีวิตบ้านที่ดินสำหรับเด็กน้อยคนนี้โตขึ้นแล้วสามารถจะดำเนินชีวิตต่อไปได้ การเริ่มต้นรู้จักพระจิตเจ้าเหมือนการเอาเอกสาร กรมธรรม์สิทธิพิเศษต่างๆที่พระเยซูเจ้าประทานเป็นของขวัญให้แก่เราเอาออกมาดู ออกมาชื่นชม ขอเราแกะห่อของขวัญที่พระเยซูเจ้าประทานให้เราในวันรับศีลล้างบาปออกมาชื่นชม เรียนรู้ และวอนขอจากพระจิตเจ้าในชีวิตบ่อยๆเวลานี้เป็นยุคสมัยของพระจิตเจ้าทรงผลักดันให้โลกก้าวหน้า เจริญไปในด้านวิชาการและจิตวิญญาณ ขอพระจิตเจ้าผู้ซึ่งเสด็จมาสวมใส่ อยู่ในองค์พระเยซูเจ้า ในวันที่พระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างจากท่านยอห์นที่แม่น้ำจอร์แดน และนำพระองค์เสด็จไปที่ใด ก็มีแต่กระทำความดี ได้เสด็จมายังดวงใจของเรา และนำเราออกไปกระทำความดีทุกที่ที่เราเข้าไป เฉกเช่นองค์พระเยซูเจ้าด้วยเถิด สวัสดีครับ